เพราะว่าแม่ถอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ทัวร์มาลงของจริงนะคะ นี่คือรถทัวร์มาเลยนะคะ โอ้ รถทัวร์มาจากบ้าน ไหนไม่รู้ เดี๋ยวพี่เป้ถามให้ เพื่อมาหาลุงพลนะคะ นี่เขาเรียกว่า ทัวร์มาลงนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนนะคะ
ขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่น
อำเภอบ้านไผ่ครับ
โอ้ นี่เขาเรียกว่าทัวร์ลงของจริงนะคะ มาที่บ้านลุงพล มาที่บ้านลุงพลและป้าแตนเชิญค่ะ ข้างในอยู่ป้าแตนอยู่ค่ะ ลุงพลไปเสียค่ะ
แวงใหญ่ขอนแก่นครับ
โอ้โห ทัวร์ลงนะนี่เขาเรียกว่าทัวร์ลง <laughs> ทัวร์ลงจริง ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ อยู่ค่ะอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นตาตื่นใจเห็นรถทัวร์เขาเอิ้นว่าทัวร์ลง ค่ะ นี่แหละค่ะ ทัวร์ลงของจริงค่ะ เบิ้ง ป๊าดดิ
อยากได้เฮ็ดอะไรนะ
มาอย่างนั้นมาซื้อของป่าวะค่ะ
ซื้อ สั่งไว้แล้วมาหาลุงพลตะวันที่เท่าใดล่ะที่มือเราไปกรุงเทพฯเพิ่น
โอ้ย
พอดีที่รัดมาทางนี้พอดี
นี่เลยค่ะ บรรยากาศทัวร์ลงนะคะ โอ้ยทัวร์ลงของจริงเนี่ยค่ะ <laughs> รถทัวร์เลยเด้ค่ะ นี่รถทัวร์เลย โอ้ย เนาะค่ะ ปาติยินดีต้อนรับค่ะ เชิญข้างในเลยนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิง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  บรรยากาศค่ะ ค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ ทัวร์ลงค่ะ ทัวร์ลงบ้านลุงพลเนาะอันนี้ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะพาดูอีกทีหนึ่ง โอ้ย นี่ทัวร์ลงของจริงจ้า ทัวร์ลงของจริง ทัวร์ลงที่บ้านกกอกนะวันนี้ทัวร์ลง ปาติเพิ่นมาจากขอนแก่นนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิมาซื้อของป่าเพิ่นว่า เห็นใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ ของป่าเนาะนี่แหละค่ะปาติเบิ่งพี่น้อง คุ้มพึก คุ้มพึกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เมื่อยบ่พอลุงนั่งรถมา เป็นจังไดอะเมื่อยอยู่แล้ว <laughs> อยากมาเนาะนี่แหละค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพาไปเบิ่งบรรยากาศทัวร์ลง โอ้ยอยู่ใส่นอกมันนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นเจ้าก็ฝากไว้นี่เราฝาก
ขอนแก่นนะครับเนาะ
แรงจิตแรงใจจากลุงใหญ่โอจากพุละ นี่ละ
เป็นคนไปไทย
ทัวร์ลงพี่น้องเบิงนี่แหละคือทัวร์ลงของจริง
มีหยังบ่มีแนวมาให้ดอกรวยแล้วล่ะซุมื้อเนี่ยอย่าพ้นทุกข์พ้นศอกพ้นโลกพ้นภัยแล้วล่ะเด้อพาพี่น้องมาจากขอนแก่นอำเภอแวงใหญ่ ค่ะเรามาบ่ทันก็บอกเราเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับผ่านไปทั้งพุ่นกับอำเภอแวงใหญ่อยู่ไส
ไปแม่ตัวนั้น
อบต.อยู่ไสว่านายกพันขิมอยู่ไสนายกสมบัติทางท่านได้นี่ประธานมาเป็นทีมงานมาติดตามมาแม่ปู่เจ้าอ่ะ นี่ประมุขประธานใหญ่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมี
โอ้เดี๋ยวพี่เป้จะพาออกไปข้างนอกพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นตั้งใจมาเนาะ ค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเหมารถทัวร์มาได้อพี่น้องเอ้ยเพื่อที่สิมาบ้านลุงพลบ้านป้าแตนนี่นะคะ
ไปแม่ไปไทย
มา
นี่ โอ้ย
ผู้ใดมีกล้องมาจากเฮาถ่ายไว้เนี่ย
นี่แล้วค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราเป็นดาราเด้
ค่ะ <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยากมาอย่างแฮง
เอา เป็นผู้อยู่กระเป๋า
<laughs> เบิ่งเด้อโอ้ยมื้อนี้อบอุ่นค่ะ พี่น้องเอ้ย มาแบบคณะใหญ่ๆเลยพี่น้องค่ะบรรยากาศแบบอบอุ่นค่ะ พอลุงแม่ลุงเพิ่นก็ได้เนาะพอลุงมันก็ได้ถ่ายรูปแล้วแม่ป้าได้ถ่ายรูปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครแบบบรรยากาศทัวร์ลงแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไปทั้งพุ่นกับไปแว่
ของครัวอิ่มพุงกลางของพี่เป้ไว้เลยนะคะ
มีเวลาเกี่ยวเขา
เบิ่งพี่น้อง
ทีนี้เขาไม่ฝากแต่ว่าตอนนี้ก็ได้
เบิ่ง
ตอนนี้มันแรงอยู่ เขาท่านนี่มีมาฝากด้วยเขาไม่
มาเมื่อนั้นมีใจที่ว่าเพิ่นมาเห็นเฮียนพวกนี้อะไร
ทัวร์ใหญ่มาจากขอนแก่น
ว่าแม่นบ่อยากรับโทรศัพท์โทรแล้วโทรอีกยังบ่รับเนาะเนี่ยว่าเนาะ
โทรมาก่อนแม่ลุงสิมาเนี่ยมันบ่จ้าโทรมาเทื่อนึงแล้ว
แมนโทรมือแรกอีกยังเมื่อคืนอีกเด้ 3 ทุ่มมื้อเช้านี่อีกเด้โทรอีกอันนี้
มื้อนี้ก็โทรมาจ้า หนูหลับมันว่า
แมน
เห็นบอกว่าลุงอยู่เตาง่อยแล้วหนู
บอกว่านายก
จ้าจ้า
มาเด้อ
จ้า
บวชอยู่ในรูปผันผู้ให้เนาะบัดมาเบิ่งโตผันผู้ดี
ตั้งใจ
<laughs> เออ
อยู่บ่เห็นตัวจริง
เออแล้ว
ตั้งใจพาลูกบ้านมาบ่ค่ะ
ฮะ แกไม่ แกไม่สวยเหมือนแกเลยว่ะ
ค่ะ ตั้งใจพามาแม่นบ่ค่ะ
เออ
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องผู้สาวก็งาม
โอเค เดี๋ยวจะเพิ่มเจ้าล่ะ
ค่ะ
ลุงน่ะไปกันหนังไงนะจ้ะลุง
เออ
มาเดี๋ยวนะ
ไปล่ะไปอีกนะ
ไปเฮาเบิ่งบรรยากาศทั่วลงแล้วเดี๋ยวเฮาไปข้างนอกพี่น้อง
เจ้ายับประมาณอีกจังน้อยเจ้า
ยายลอง เพิ่นหุ่มอยู่พูนว่าซั่นแหละเอาโลด <laughs> ลุงพลบ่อยู่เนาะค่ะ โอ้มากันแต่จักโมงคะนี่น่ะค่ะ ตี 4มาจากขอนแก่นเลยใช่ไหมคะโอ้ย มาแวะหลายที่ใช่ไหมคะ แต่จุดมุ่งหมายก็ต้องมีที่นี้ด้วยเนาะหนึ่งในนั้น <laughs> ทัวร์ลงของจริงนะคะเพื่อนๆตอนนี้ชมอยู่ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ชมอยู่ทั่วโลกนะคะนี่คือ FC ของลุงพล มาฮอดแล้วต้องนี่น้ำนะคะนี่ดาราใหญ่เขานี่แม่จำลองเด้อนี่ออกโทรทัศน์ทุกซ่องแล้วส้มตำละยายจำลอง20 บาทได้เห็นบ่นี่แหละค่ะคนนี้แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วแม่จำลองเขาสิตำทันบ่มันนี่ แซ่บเด้อค่ะออกโทรทัศน์ทุกซ่องนี่แหละ <laughs> นี่แหละค่ะ บรรยากาศ พอลุงแม่ป้าเพิ่นก็มาเนาะค่ะ เบิ่ง พี่น้องเอ้ยพุ่น ทัวร์ลง ถ่ายรูปหรือยังคะป้ายนี่ไฮไลท์นะคะตรงนี้คือไฮไลท์สุดๆมาถึงต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ถึงจะบอกว่ามาถึงบ้านลุงพลป้าแตนต้องป้ายนี้ค่ะไฮไลท์สุดๆ
ไปทายกระตูแล้ว
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ทัวร์ลง ค่ะ วันนี้ลุงพลไปจ่ายค่าไฟอยู่ค่ะ
มาง่ายบ่ล่ะ
ค่ะจักหน่อยนี่หมดแล้วมั้งค่ะเพิ่นไปจ่ายค่าไฟ
สาวว่าสิมาหาเพิ่นได้เนี่ย
ค่ะ ปัญหาก็ไปนี่แหละค่ะ
เพิ่นบอกว่า อยู่
นอกจากของปลาขายดีแล้วกับลอตเตอรี่นี่แหละค่ะขายดี
ว่าเพิ่นบอกว่าลุงพลอยู่
ค่ะ
ไปหาก็บ่เจอ
ค่ะวันที่1เพิ่นสิมีอันนะค่ะบ่ายโมงค่ะ อันนี้คือบรรยากาศทัวร์ลงนะคะบรรยากาศทัวร์ลง
เห็นไป
ค่ะ
เดินมาก็เลยที่ท่องเที่ยวเลยป่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่บ้านแม่ชมพู่อยู่ไส
อยู่ตรงนู้นค่ะอยู่ตรงนู้นค่ะอันบ้านหลังคาสูงอะไรค่ะ79ค่ะ ค่ะซื้อได้ค่ะได้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยทัวร์ลง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิ่งหุ่มขนาดพี่น้อง ป้าแตน ป้าแตนถือหุ่มมือนี่ป้าแตนถือหุ่ม ทัวร์ลงป้าแตนนะมือนี่
ก็มาฮอดมาแต่ตี 5
โอ้ FC
ในทีวีใน YouTube ในอย่างไรเนาะ
นี่ก็ออก YouTube คือกันเวิร์ดแหละค่ะนี่นะเห็นตัวเองแน่นอนค่ะค่ะทัวร์ลงบ้านป้าแตนวันนี้ โอ้ยทัวร์ลงของแท้ค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ขนลุกเลย
ค่ะ โอ้ตัว
ไปผู้ใดเสี่ยวเหียไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวจิ ตัวจริงเป็นจังได
คักคักครับตัวจริง
ตัวจริงเป็นจังไดคะ
ขันมันมีลามีหยัง
น่ารักขนาด
น่ารักแม่นบ่
กับเอิ้นผมเขาหมู่น้ำแน่ค่ะมีหยังเด้อ
น่ารักครับ
ไล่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 ยังก็จะไล่
กับนายกสมบัติล่ะโลดขึ้นรถเยอะแล้วนั่นเด้อ
นี่ค่ะเพิ่น
แต่ว่าเราเป็นลุงพลผมสมบัติเนี่ยผมเป็นพระเอกเก่าแล้ว
<laughs> เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะค่ะป้าแตน
ของผมเนี่ยไปแวะธาตุพนมมาก่อนนะครับซื้อเสื้อมาฝาก
ค่ะ โอ้ยค่ะ
ของลุงพล
พอดี
ของลุงพลก็ซื้อมาอยู่ลอยเพิ่นมาก่อนใช่เพิ่น <laughs> ขอถ่ายรูปนะ
FC ค่ะ
ครับเพิ่นกำลังมาบอกครับ
ค่ะ
จ้าจะโทรมาอีกเรื่องนึง
โอ้ย
เอาสักห้าหกรูปเด้อ
ป้าแตนเรายิ้มบ่ฮุบแน่มือนี่ <laughs>
ยิ้มหน่อยครับ ขอบคุณครับโอ้น่ารัก
ตื่นเต้นไหมพี่น้องมื้อนี้ว่าเห็นทัวร์ลงของจริงอ่ะ
มาเห็นตัวจริงมันตื่นเต้น
ค่ะ ปกติแค่รถตู้ มาวันนี้รถทัวร์ทัวร์ลงอ่ะ <laughs> ค่ะทัวร์ลงของจริง นี่ค่ะน้องเพิ่นเอาเสื้อมาให้นะคะโอ้ยน่ารักค่ะน่ารักมื้อนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มาเห็นเมื่อไหร่
สั่นบ่
แม่นแม่นครับมาเห็นแล้ว
น่าเพิ่นน่ารักจ้ะเพิ่นน่ารัก
เดี๋ยวยังเหลือเสื้อลุงพลทางลุงพลมาก่อน
พี่น้องเอ้ย ถ่าน้องโพถ่าลุงพลถ่าน้องไอ้ถ่าอย่างนี้แหละเนาะ
จะมีท่าให้เพื่อนโตเพื่อนครับอยากเห็น
โอ้ยติ พี่น้อง เบิ่ง ป้าติ นี่นะคะ <laughs>
ค่ะ
เอ้ย
เสร็จแล้วน้องไง
แม่นบ่
จะเสร็จ
ครัวอิ่มพุงกลางค่ะค่ะแมวตัวเหลืองๆสีเห็นนะคะ
ไม่มีเพิ่งวันนี้รถบัสขอนแก่นเพิ่งกลับเพราะเขาไม่เห็นกันนะ
ยังไม่ได้กลับยังอยู่อยู่
ไปแล้วไป
ค่ะ ถ่ายน้องกันค่ะถ่ายน้องกัน
แต่ก็ไม่เห็นลุงอยู่ตรงเตางอยก็ลงคนละฝั่ง
ค่ะ
อย่าลืมน้ำนะ
ของแห้งอัน ของแห้งขายดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ป้าดทัวร์ลง
มันไม่มี
เอ๊ะนี่ทำไมตัวเองสวัสดีค่ะ วันนี้เห็นไหม <laughs> ยายถอนหาก็มามื้อนี้ ยายร้องกับรักกันนะเดี๋ยวยายถอนมาซะแล้ว <laughs> ค่ะมาแล้วคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ชื่อลูกชื่อเอ้ยมองกล้องหน่อยมองกล้องมองกล้องให้ป้าหน่อยโอ้ยน่ารักอ่ะโอ้โหเก่งจุ๊บจุ๊บเร็วๆจุ๊บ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 ให้ FC ทั่วโลกเลยจุ๊บจุ๊บเลยขอบคุณครับ